มาวัดปู่เพชรไม่อยู่พะนา ถึงวันที่ 16 มีธุระโทร 087 862 7729 เจริญพร บ่อยู่ ก็เลยให้น้องฝนเพิ่นหดน้ำหดท่าให้เพิ่น บ่หดน้ำหดท่าดอก หดน้ำหดดอกไม้
ต้นไม้
เออ
เพราะว่าอันต้นไม้มันเหี่ยวมาแล้ว ปู่บอกหดต้นไม้ให้หน่อย
เออ
แล้วก็กวาดให้แล้ว
โทรหาเพิ่นบ่รับบ่
รับอยู่ เพิ่นบอกหดน้ำให้ได้ ตายหมดแล้ว
เออ เพิ่นไปไสบัดทีนี้
อันพ่อบ่สบาย
โอ้ พ่อบ่สบาย
เพิ่นนั่น
ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส อยู่หนองคายนี่บ่
อยู่ร้อยเอ็ด
อยู่ร้อยเอ็ด โอ้ เพิ่นบ่อยู่
พ่อก่อน พ่อบ่สบายว่าซั่นเลย
เออ เออ เออ
วันที่ 26 เพิ่นจึงกลับมา เพิ่นพ่อไข้ขึ้น ตอนนี้เฮาก็เอาหนวดปู่ฤาษีมาถวายปู่ แล้วก็อันนี้คือม่านบาลี
เออ
ม่านบาลี แต่ว่าเขาต้อง คุณลุงมาเสียบงาม คุณลุงมาเสียบเด้อ คุณลุงมาเสียบ
โอ้ย บ่ถนัดเสียบปานใดดอก
เอา เสียบอีหยัง
เสียบให้เสียบนั่นหั่น
เอาเสียบไว้ให้มันออกไง
โอ้
ม่านบาลี
ว่ามันเสียบอันนั้น
เว้ย
มันเสียบกกไม้ ครับพี่น้องครับ หลวงปู่เพชรเพิ่นกลับร้อยเอ็ดนะครับ กลับร้อยเอ็ด
เสียบไว้แถวใด
กลับร้อยเอ็ด บ้านเกิดเพิ่นครับ เป็นคนปทุมรัฐ คืออาจารย์คมนี่แหละครับ บอกง่ายซะ หมู่พวกกันครับ กับอาจารย์คมพี่น้องครับ
เพิ่นบวชหลายปีแล้ว
บวชหลายปีแล้ว แต่ว่าอาจารย์คมก็บวชแล้วก็สึกครับ
เคยบวชบ่ลุง
ว้าย มึงสั่งว่าเนาะอีนี่เนาะ ทางประเพณีทางบ้านบ่บวชบ่ได้เด้ บ่บวชได้เอาลูกกับเมียบ่ได้เด้ เขาเจ้าว่ามันเป็นคนดิบ เป็นคนดิบ
จักปี
บวช 1 พรรษาแล้ว
เอ้า บวชหน่อยนะลุง
บวช 1 พรรษา บวช 3 เดือน
อยู่จัก 3 ปี
ก็บวช 3 เดือนหรือ 3 ปีแล้วบวชเราต้องไปรับใช้ชาติเหมือนกัน หลวงปู่เพชรนี่เพิ่นก็เป็นทหารรุ่นเดียวกัน เป็นทหารรุ่นเดียวกัน บัดนี้เพิ่นก็ออกจากทหารมาแล้วเพิ่นก็มาบวช บวชจนมีคนนับถือศรัทธาพี่น้องครับ หลวงปู่เพชร วัดหยังบุนี่ วัดหยัง ฝนจำได้บ่
ฮะ
วัดหยังนี่
วัดลุงโม่
ฮะ
วัดลุงโม่
วัด
วัดลุงโม่
ลุงโม่
เพราะว่าเพิ่นจะหาประจำ
เออ
เพิ่นมา แม่ออกเพิ่นมาหลาย เพิ่นมาแก้เคราะห์ เสียเคราะห์นี่มาดู แต่ว่าดอกปู่ฤาษีเหี่ยว
ตอนนี้เพิ่นอาจสิเห็นเฮาอยู่ เพราะว่าคันเพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้เพิ่นอาจสิฮู้ว่าเฮามาหดกกไม้ให้
กล้องเพิ่นอยู่เทิงเพิ่นก็
เออ นั่นล่ะ
เพิ่นก็เว้าเสียงออกมา
เออ คือแม่นเพิ่นสิ
กวาดให้เด้อ
มาเห็น สิว่า แม่ฝนห้ำวัด สิว่าติเนาะ
เอาว่า
เฮ้อ บ่มีเวลา เอาเลยเอาสังกะรีผู้หญิงครับ เอาน้องฝนเป็นสังกะรีผู้หญิงมารดน้ำต้นไม้ให้
ต้นไม้เหี่ยวแล้ว มันบ่แม่นหน้าฝนเนาะ มันเริ่มเหี่ยว
มันต้องหดประจำ ไม้ประดับไม้ดอกแนวนี้
มีไผอยู่เด้ ถ้าเพิ่นอีก 2 มื้อต้องมาหดให้เพิ่นอีก
เออ
น้ำก็ค่อยๆนะลุง
ไก่น้อย จะได้กินเหยี่ยวบ่อยู่
แล้วสิเกลืออยู่
สรุปแล้วคือเพิ่นไปยามพ่อครับพี่น้องครับ ไปยามพ่อเพิ่นนะครับ หลวงปู่เพชร พี่น้องก็คือสิจำหน้าเพิ่นได้นะครับ เพิ่นเคยเจิมรถคันใหม่ให้สายัณห์วันรุ่งอยู่
เจิมคันใดออกคันนั้น
ฮะ
เจิมคันใดออกคันนั้น
เออ
เพิ่นไปเจิมบ้านไผก็ออกก็
ออกไปแล้ว เหลืออยู่ 70 ถ้าจะออก ซื้อเอา ทะเบียนอิหยังเกาะ ทะเบียน
0607
0607 กอไก่ขีดคือหยัง
ฮะ
กอไก่ขีดบ่คือหยัง กลับมาหม่องเก่าพี่น้องครับ รถคันนี้กลับมาหม่องเก่า งวดก่อนมันออก 50 งวดว่าหั้นออก 06 งวดต่อไปอาจสิเป็น 70 ก็ได้พี่น้อง รถคันนี้ปู่เพชรเป็นคนเจิม บริเวณวัดนะครับ เอาเฮ็ดความสะอาดให้เพิ่นก่อนนี่ล่ะ เอาบุญ มันมีคนเฮ็ดเด้ พี่น้องครับ คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ละ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน เสียงแหบเสียงแห้งแล้วพี่น้อง เพราะว่าอัดรายการวิทยุนำนะครับ อัดรายการวิทยุเพิ่งเสร็จนะครับ กับสายัณห์ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายล่ะ บ๊ายบาย เอา กวาดอยู่นี่ละ ตูสิมาหามึงดอก ไป สวัสดีครับ